รถเล็กกระทัดรัด ราคาถูกผ่อนถูกต้อง NISSAN MARCH สอง คันนี้ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับและวันนี้นะครับฟิลมาพร้อมกับรถเล็กกระทัดรัด ราคาถูกผ่อนถูก สอง คันนี้สภาพสวยมากๆเลยนะครับหลายๆคนนะครับโทรหาฟิลสอบถามในเรื่องของรถคันเล็กนะครับราคาประหยัดราคา สองแสน ต้นๆนะครับหลายคนมากๆเลย วันนี้ฟิลก็เลยนำมาจัดรีวิวทั้งสองคันให้ชมนะครับชอบคันไหนเลือกคันนั้นได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับฟิลขอบอกเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับระหว่างชมคลิปเผื่อตัดสินใจโทรหาฟิลได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ แล้ววันนี้นะครับฟิลมาพร้อมกับรถ NISSAN MARCH ทั้งสองคันซึ่งบอกเลยนะครับว่าสภาพสวยงามมากๆเลยนะฮะสองคันนี้นะครับผมเป็นปี สองพันสิบ และก็ปี สองพันสิบเอ็ด เลขไมล์ต่างกันนิดเดียวนะครับซึ่งราคาทั้งสองคันนี้ราคาเท่ากันนะครับตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนนะครับผมในส่วนของตาไฟด้านหน้าให้เรียบร้อยสวยงามมากๆเลยนะครับใครที่ ชอบนะครับตัดสินใจได้เลยนะครับอ่ะดูคันแรกนะครับผมเบื้องต้นให้ดูรอบคันกันก่อนเลยคันนี้เป็นปี สองพันสิบ นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับเกียร์ทำอ่าเกียร์ออโต้นะครับผมก็ถ้าชอบคันนี้มาดูด้านในนะครับผมด้านในของตัวรถนะครับบอกเลยนะฮะว่าสภาพสวยงามมากๆเลยตัวนี้เป็นตัวปี สองพัน เอ่อ สองพันสิบ นะครับผม ภายในภายในยังคงดูดีนะครับแล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับผมภายในในตัวเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ามาพร้อมกับเกียร์ ออโต้นะครับผมใครที่ชอบเกียร์ออโต้พร้อมกับปุ่ม Push Start ตัวนี้นะฮะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะครับ และคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ ระบบแอร์แบบออโต้นะครับผมก็สามารถปรับได้เลยและเจ้าของเดิมนะครับผมคันนี้นะฮะมีการใส่จอมาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะกดปุ่มเมนูไหนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบนะครับสามารถฟังระบบแบบบลูทูธได้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็แล้วแต่ท่านชอบเลยนะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์นะครับเลขไมล์สำหรับคันนี้นะฮะอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรนะครับ แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับสำหรับเจ้าของเดิมนะครับแล้วก็คันแรกนะครับมาดูที่สภาพของห้องเครื่องของคันนี้กันต่อเลยนะฮะห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้างสภาพสวยเดิมนะครับผมกับรถคันนี้นะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะครับเสียงนิ่ม มากๆนะครับผมคันหน้าสภาพเดิมการันตีนะครับรถสวยเดิมไม่เคยชนหนักมานะครับบอกเลยนะครับว่ารถสวยงามมากๆสำหรับคันแรกผ่านไปนะครับมาต่อกันคันที่สองนะครับคันที่สองเป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด ด้านนอกของตัวรถนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยสภาพเดิมมากๆเลยนะฮะสภาพสวยสภาพเดิมมากๆเลยใครที่ชอบคันแรกหรือคันที่สองลองเปรียบเทียบกันดูนะครับส่วนคันแรกอ่าย้อนไปที่คันแรกไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมส่วนคันนี้นะครับผมมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาดูกันนะครับชอบคันไหนราคาเดียวกันนะครับบอกเบอร์อีกทีนึง ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ มาดูที่ภายในของตัวรถนะครับภายในของตัวรถสำหรับรถคันนี้ภายในก็ถือว่าสวยเดิมสภาพดีนะครับผมส่วนที่เลขไมล์ของคันนี้นะครับผม ภายในของตัวรถนะครับผมรถสวยเดิมสภาพดีสตาร์ทเครื่องให้ฟังเลยนะฮะ มาพร้อมกับนะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเอง เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมมาพร้อมกับนะครับผมระบบแอร์แบบ manual นะครับแตกต่างจากคันแรกนะครับที่เป็นระบบออโต้นะครับถ้าชอบคันไหนก็เลือกได้เลยนะครับในราคาที่เท่ากันเนาะในส่วนของห้องในไฟในห้องเก๋งติดปกตินะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ และก็เบาะผ้า นี่คือรถ Nissan March ทั้งสองคันนะครับผมมาดูที่ ห้องเครื่องของคันนี้กันต่อนะครับผมแล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะฮะว่าชอบคันไหนเบื้องต้นฟิลจะไม่ได้ลง detail ในส่วนของ option อะไรมากเพียงแต่จะให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับสำหรับใครที่ชอบรถเล็กสวยกระทัดรัดแบบนี้ห้องเครื่องสวยเดิมสภาพดีน็อตเดิมๆนะฮะน็อตเดิมๆ สวยเดิมนะครับรับประกันนะครับรถคันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำนะครับไม่เคยน้ำท่วมมาแต่อย่างใดนะครับลองเทียบกันดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าชอบคันไหนสำหรับคันนี้นะครับปี สองพันสิบ นะครับหรือจะเป็นคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ในราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นชอบคันไหนเลือกคันนั้นเป็นเจ้าของคันนั้นได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมฟิลต้องขอขอบพระคุณที่เกียรติติดตามรับชมโทรหาฟิลได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับทุกอาชีพออกรถได้ง่ายมากๆเลยเพียงแค่โทรหาฟิลวันนี้ขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมสวัสดีครับ